สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ ภาษีเหมือนเดิม สัปดาห์ที่แล้วเราก็เกริ่นตั้งกันไว้แล้วใช่ไหม แต่วันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของ3ภาษีหลักของไทยเรา อยู่กันครบไหมเอ่ย หรือว่าเรารอเพื่อนให้เข้ามาก่อนวันนี้ จะได้สอน แบบลื่นๆทีเดียวเลย เราจะพูดถึงโครงสร้างของการเปลี่ยนแปลงของ3ภาษีนี้เนี่ยในระยะเวลาทั้งหมด 5 ปี โดยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 ถึงพ.ศ. 2565 ซึ่งเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า3ภาษีหลักเนี่ยก็จะมีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม วันนี้ก็อาจจะลงดีเทลนิดนึง เพราะว่า นักศึกษาจะได้ทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการจัดเก็บภาษีเนี่ยเป็นกลไกสำคัญอยู่แล้วในการสร้างรายได้ให้กับรัฐ ซึ่งเราจะใช้พัฒนาประเทศอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่นะ ต่อมาเราจะมาพูด ถึงเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเป็นภาษีที่จัดเก็บจากรายบุคคลธรรมดานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากเงินเดือน ค่าจ้างกำไรจากการลงทุน หรือว่ารายได้จากทรัพย์สินต่างๆ ซึ่งรายได้นี้พ่อแม่ของเราก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าจะต้องจ่ายภาษีนี้อยู่แล้ว ซึ่งเราจะจัดเก็บจากภาษีที่มีรากฐานมาจากความสามารถในการจ่าย โดยกำหนดอัตราภาษีแบบก้าวหน้า ซึ่งผู้ที่มีรายได้สูงก็จะต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงกว่าผู้ที่มีรายได้ต่ำ อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาถูกไหม ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยเป็นภาษีที่จัดเก็บจากกำไรสุทธิของบริษัท หรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล โดยเราจะเริ่มมีการจัดเก็บในประเทศไทยเพื่อตอบสนองต่อการเจริญเติบโตของภาคธุรกิจ และอุตสาหกรรม โดยอัตราภาษีถูกกำหนดตามประเภทของนิติบุคคลและขนาดของธุรกิจ เพื่อส่งเสริมการลงทุนและความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจไทย ต่อมาก็จะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเป็นภาษีทางอ้อมที่จะจัดเก็บจากการบริโภคสินค้าและบริการ โดยที่ผู้บริโภคเนี่ยจะเป็นผู้รับภาษีในท้ายที่สุด ขณะที่ผู้ประกอบการเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เก็บแล้วก็นำส่งภาษีแก่รัฐ ในการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มในประเทศไทยเนี่ยเราจะเริ่มใช้แทนภาษีการค้า ก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 ซึ่งอันนี้อาจารย์ก็ยังไม่เกิดเนาะ โดยเราเนี่ยจะกำหนดอัตราภาษีมาตรฐานไว้ที่ 70% ขอโทษ 7% ซึ่งจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ส่วนในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเนี่ยไม่เพียง ส่งผลรายได้ต่อภาครัฐหรอกเพราะว่า ยังมีผลกระทบต่อพฤติกรรมการใช้จ่ายแล้วก็การลงทุนของประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจ ดังนั้นเนี่ย ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะต้อง ได้รับความเข้าใจถึงผลกระทบของมันด้วยว่าเราจะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจทางสังคมหรือว่าจะรวมไปถึงการวางแผนแล้วก็การปรับตัวของผู้เสียภาษีที่เราจะต้องให้มันมีความสอดคล้องกับนโยบายภาษีที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไป นิยามของภาษีเงินได้นิติบุคคล มันก็คือภาษีที่เรียกเก็บจาก รายได้หรือว่าผลประโยชน์ที่บุคคลธรรมดาเนี่ยได้รับในแต่ละปี ภาษีอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ภาษีนะอาจจะได้หลากหลายแหล่ง ที่เราสามารถเรียกเก็บได้ก็คือทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศ จะจัดเก็บไปตามประมวลรัษฎากรของประเทศไทย ซึ่งในหัวข้อต่อมาก็จะเป็น ประเภทรายได้ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในประเทศไทย ประเภทรายได้เนี่ย ที่ต้องเสียภาษีมีทั้งหมด 8 ประเภทตามที่กำหนดในมาตรา 40 แห่งประมวลรัษฎากร ก็จะแบ่งออกโดย ประเภทที่ 1 เงินได้จากการจ้างแรงงาน อาจจะเป็นเงินเดือนค่าจ้าง รายได้จากการทำงานเช่นเงินเดือนโบนัส ค่าจ้างเบี้ยเลี้ยงบำเหน็จบำนาญ ส่วนใหญ่ก็ ราชการพวกราชการนี้เนาะ ประเภทที่ 2 ก็จะเป็นเงินได้จากวิชาชีพอิสระ ก็จะเป็นรายได้จากการประกอบวิชาชีพอิสระบางประเภทเช่นแพทย์วิศวกรสถาปนิกนักกฎหมายหรือว่านักบัญชี ส่วนต่อมาประเภทที่ 3 เงินได้จากการรับเหมา ก็จะเป็นรายได้จากการ รับเหมาลงทุนและก็ดำเนินการเองทั้งหมดหรือว่าบางส่วน ต่อมาประเภทที่ 4 ก็คือเงินได้จากทรัพย์สิน เช่นการให้เช่าทรัพย์สินบ้านที่ดินอาคารพาณิชย์ยานพาหนะหรือว่าลิขสิทธิ์ต่างๆ ในส่วนของประเภทที่ 5 ก็คือเงินได้จากดอกเบี้ยเงินปันผลแล้วก็ประโยชน์จากหลักทรัพย์ ถามว่าได้มาจากอะไรก็เราจะได้ก็มาจากเงินปันผลประโยชน์จากการถือครองหลักทรัพย์ต่างๆเงินปันผลจากหุ้น กำไรจากการขายหุ้น ก็จะอยู่ในประเภทที่ 5 ส่วนประเภทที่ 6 เงินได้จากวิชาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในประเภทที่ 2 เมื่อกี้อะไรประเภทที่ 2 ประเภทที่ 2 เมื่อกี้ก็คือเงินได้จากวิชาชีพอิสระ อันนี้ก็คือจะแยกออกมานะ ก็จะเป็นรายได้จากการให้บริการที่ไม่เข้าข่ายในประเภทที่ 2 เช่นก็คือนักร้องนักแสดงนักกีฬา ส่วนประเภทที่ 7 รายได้จากการขายหรือว่าโอนเงินทรัพย์สินที่ไม่ใช่ การประกอบธุรกิจ เช่นก็จะเป็นที่ดินอาคารหุ้นต่างๆนานา ส่วนประเภทที่ 8 ก็คือเงินได้อื่นๆรายได้อื่นๆเนี่ยที่ไม่ได้ระบุในประเภทข้างต้นก็เช่นจะเป็นรางวัลเงินสนับสนุนหรือว่าผลประโยชน์ใดๆที่ได้รับโดยไม่มีข้อผูกพัน อันนี้ก็จะอยู่ในประเภทที่ 8ในส่วนของ ภาษีเงินได้นิติบุคคลก็จะเป็นนิติบุคคลที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคล ในประเทศไทย เราก็จะแบ่งออกเป็น 5 ประเภทหลักๆ ถามว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของประเภทที่ 1 ก็จะเป็นบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ก็ได้แก่บริษัทจำกัดแล้วก็ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่จดทะเบียนจัดตั้งในประเทศไทย เช่นบริษัทผลิตสินค้า บริษัทเทคโนโลยี ห้างหุ้นส่วนจำกัดที่ประกอบธุรกิจบริการ 2 ก็คือบริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ ก็ได้แก่บริษัทหรือว่าห้างหุ้นส่วนที่จัดตั้งขึ้นในต่างประเทศ แต่ว่ามีรายได้จากการประกอบกิจการในประเทศไทย เราก็ต้องเสียภาษีเฉพาะรายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย หรือว่ารายได้ที่นำเข้ามา ในประเทศไทย ก็อาจจะเป็นบริษัทต่างประเทศที่ว่าเปิดสาขาหรือว่าสำนักงานตัวแทนในไทย บริษัทที่ให้บริการข้ามประเทศแล้วก็อาจจะได้รับรายได้จากลูกค้าในไทย ต่อมาก็คือองค์กรอื่นๆ ประเภทที่3เนาะก็จะเป็นองค์กรอื่นๆที่เข้าข่ายเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย ก็จะเป็นมูลนิธิสมาคมแล้วก็องค์การอื่นๆ ที่มีรายได้จากการประกอบกิจการเชิงพาณิชย์ แม้ว่าเราจะจัดตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ที่ไม่แสวงหากำไรเลย แต่ว่าหากมีรายได้จากการดำเนินกิจการเชิงพาณิชย์เนี่ยก็จะต้องเสียภาษีจากรายได้ในส่วนนี้อยู่ดี ก็จะเป็นมูลนิธิที่มีรายได้จากการขายสินค้าหรือว่าบริการ สมาคมที่ให้เช่าสถานที่และมีรายได้จากค่าเช่า ต่อมาก็คือหัวข้อที่ 4 ก็คือกองทุนรวม กองทุนรวมบางประเภทที่มีรายได้จากการลงทุน เช่นไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยเงินปันผลหรือว่ากำไรจากการขายหลักทรัพย์ 5 ก็คือนิติบุคคลอื่นๆที่มีกฎหมายกำหนดให้ต้องเสียภาษี นิติบุคคลประเภทพิเศษตามกฎหมาย เช่นสหกรณ์ หรือว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจบางประเภท ขึ้นอยู่กับลักษณะของรายได้แล้วก็กิจกรรมทางธุรกิจที่ได้ดำเนินการ ต่อมาก็จะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้ต้องอธิบายนิดนึง คือจะเป็นภาษีทางอ้อมที่จัดเก็บจากบริโภคสินค้าและบริการ คือเมื่อกี้อธิบายไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าเราจะมาดูในเรื่องของ ลักษณะสำคัญ ลักษณะสำคัญ สามารถแบ่งออกได้กี่ประเภท ลักษณะสำคัญของภาษีมูลค่าเพิ่มใน ตัวนี้ มันจะมีตัวย่ออยู่ ภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือ VAT ซึ่งภาษีมูลค่าเพิ่มเราสามารถแบ่งออกได้เป็น3ประเภทหลักๆ 1ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บจากการขายสินค้าและบริการ เป็นภาษีที่ประกอบการ เรียกเก็บจากผู้บริโภคเมื่อมีการค้าขายสินค้าเกิดขึ้นใช่ไหม หรือว่าการให้บริการแก่ลูกค้า ผู้ประกอบการจะจัดเก็บภาษีจากราคาขายสินค้าหรือบริการที่ส่งมอบให้แก่ลูกค้า เช่นการขายสินค้าเมื่อผู้ประกอบการขายสินค้าให้กับลูกค้าจะต้องคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มจากราคาขายที่ตกลงกันและนำส่งให้กับกรมสรรพากร ต่อมาการให้บริการเนี่ย เช่นการให้บริการในร้านอาหาร โรงแรม การบริการทางการเงิน หรือว่าทางการบริการอื่นๆ ในส่วนที่2ข้อที่ประเภทที่2ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มที่จ่ายเมื่อซื้อสินค้าและบริการ ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถหักภาษีที่จ่ายไปในการซื้อสินค้าหรือบริการจากผู้ขายที่มีการจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้ว การหักภาษีซื้อสามารถทำได้จากภาษีขายที่จัดเก็บจากลูกค้าในขั้นตอนการขาย เราอาจจะยกตัวอย่างเนาะ ยกตัวอย่างก็คือ หากผู้ประกอบการเนี่ยซื้อขายจาก ซัพพลายเออร์แล้วก็ได้จากภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับซัพพลายเออร์แล้วเนี่ยผู้ประกอบการก็สามารถหักภาษีที่จ่ายไปจากภาษีที่ตนเองจะต้องนำส่งได้เลย ในส่วนของข้อที่3ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มที่สามารถยกเว้นหรือได้รับการยกเว้น ภาษี สินค้าหรือบริการบางประเภทเนี่ยจะสามารถได้รับ การยกเว้นจากการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าได้รับภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตรา 0% ประเภทของสินค้าหรือบริการที่ได้รับการยกเว้นเนี่ย ก็จะมีสินค้าและบริการที่จำเป็น เช่นพวกการศึกษาการรักษาพยาบาลการส่งสาธารณะบางประเภทการขนส่งออกสินค้าและบริการไปยังต่างประเทศต่างๆ ก็เราจะได้รับการยกเว้นในบางกรณีเนาะ ส่วนบริการบางประเภทที่เกี่ยวข้องกับการเงินและประกันภัยการยกเว้นภาษี ช่วยลดภาระภาษีให้แก่ผู้บริโภคหรือผู้ประกอบการในบางกรณีที่เป็นการสนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าสังคม ต่อมาเราจะพูดถึง พวกการปรับอัตราภาษี หรือว่านโยบายการลด ภาษี ในช่วงปี เนี่ยในช่วง ขอไปในช่วง 5 ปีเนี่ยก็คือในช่วงปี 2560 ถึง 2565 ในส่วนของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยในการปรับอัตราภาษีในช่วงระยะ 5 ปีนี้ก็จะเป็นอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามีการปรับเปลี่ยนเพื่อการกระตุ้นการใช้จ่าย แล้วก็เพื่อเพิ่มภาระภาษีอย่างมีสมดุล โดย จะมีการลดอัตราภาษีในกลุ่มรายได้ต่ำถึงปานกลาง และก็ปรับปรุงหักลดหย่อนภาษี เช่นอะไรบ้าง เช่นการขยายวงเงินหักลดหย่อนภาษี แล้วก็การเพิ่มช่องทางลดหย่อนภาษีสำหรับการลงทุนในกองทุนรวมและการใช้จ่ายด้านสุขภาพ ต่อมาก็จะเป็นนโยบายการลดภาษี นโยบายการลดภาษีเนี่ยการปรับลดอัตราภาษีในช่วงเวลา และการเพิ่มช่องทางการหักลดหย่อน เช่น การลดอัตราภาษีสำหรับผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า 150,000 บาทต่อปี ทำให้ภาระภาษีของประชาชนลดลง แล้วก็มีการส่งเสริมให้มีการออม แล้วก็การลงทุนมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็จะช่วยในการลดหย่อนภาษี ในปี 2560 เนี่ยมีการปรับปรุงอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยเฉพาะการปรับลดอัตราภาษีในบางช่วงรายได้ เพื่อบรรเทาภาระภาษีของผู้เสียภาษี ต่อมาก็คือในช่วงของพ.ศ. 2561 ถึง 2565 นะ ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในโครงสร้างอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรอก แต่ว่าจะมีการปรับปรุง มาตรการลดหย่อนภาษีในบางด้าน ก็จะมีด้านการส่งเสริมการลงทุนในกองทุนรวม เพื่อการออมแล้วก็การสนับสนุนการออมเพื่อการเกษียณอายุ อันนี้ก็คือรวบรัดภายใน 4 ปี จะเป็นภาษีเงินได้ของนิติบุคคล ภาษีเงินได้นิติบุคคลก็อัตราภาษีเนี่ยในช่วงปี 2560 ถึง 2565 การปรับลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก SMEs โดยเฉพาะผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า 5 ล้านบาทต่อปีเนี่ย โดยจะมีการปรับอัตราภาษีให้เป็น 15% ซึ่งช่วยลดภาระภาษีแล้วก็การกระตุ้นการขยายตัวของธุรกิจขนาดเล็ก การยกเว้นภาษี ก็จะเป็นในช่วงที่มีการยกเว้นภาษีสำหรับกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ เช่นการส่งเสริมการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ หรือว่าการวิจัยและพัฒนา โดยการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีให้กับบริษัทที่มีการลงทุนในนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บภาษี ก็จะเป็นการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการยื่นภาษี แล้วก็การชำระภาษีได้เพิ่มขึ้น ส่งผลให้การจัดเก็บภาษีนี่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะ ลดช่องโหว่ในการจัดเก็บแล้วก็ป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษีด้วย ในปี 2560 ก็จะอยู่ อัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลทั่วไปนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 20% โดยมีการลดอัตราภาษีสำหรับธุรกิจขนาดกลาง แล้วก็ขนาดย่อม ขนาดย่อมก็จะเป็น SMEs นะเมื่อกี้ที่มีรายได้ไม่เกิน 5 ล้านบาทต่อปีเหลือ 15% เพื่อสนับสนุนการเติบโตของธุรกิจขนาดเล็ก แล้วก็ในช่วง 4 ปี 4 ปีก็คือ 2561 ถึง 2565 ก็ยังคงอยู่ที่ 20% เหมือนเดิม แต่ว่ามีการเสนอปรับลดอัตราภาษีเงินได้บุคคล ภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยจาก 20% ให้ลดเพียงเหลือแค่ 15% เพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็สอดคล้องกับแนวโน้มทั่วโลก ต่อมาก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มในช่วงปี 2560 ถึง 2565 ยังคงอยู่ที่ 7% เหมือนเดิม ซึ่งจะเป็นอัตราภาษีที่ถูกกำหนดไว้ตั้งแต่ปี 2542 โอ้อันนี้ก็อาจจะยังไม่เกิดเหมือนกัน แม้ว่าจะมีข้อเสนอในการปรับเพิ่มอัตราภาษีแล้วเนี่ยจากบางฝ่าย แต่ว่ารัฐบาลก็ยังคงรักษาเหมือนเดิมเลย ยักรักษาอัตราภาษีเนี่ย เพื่อที่จะไม่ให้ผลกระทบต่อผู้บริโภคมากที่สุด ก็ไปพูดกันถึงเรื่องการยกเว้นภาษีเนาะสำหรับสินค้าบางประเภทอีกแล้วที่จำเป็นที่จะต้อง จำเป็นต่อชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็จะเป็นการส่งออกสินค้าหรือว่าบริการแล้วก็บาง การบริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตก็เช่นการบริการทางการแพทย์การศึกษา มันก็ธรรมดาเนาะอันนี้ยกเว้นภาษีต่อมาก็คือการปรับปรุงระบบการจัดเก็บ การใช้ระบบภาษีออนไลน์หรือว่าการเชื่อมต่อข้อมูลกับธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็น การปรับปรุงระบบการจัดเก็บเนี่ย ช่วยให้การเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยสามารถติดตามการชำระภาษีได้อย่างใกล้ชิด ต่อมาปี 2560 ถึง 2565 ถามว่าอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มของไทยเนี่ยตามประมวลรัษฎากรอยู่ที่ 10% แต่ว่าในทางปฏิบัติได้มีการตรากฎหมายลำดับรองให้จัดเก็บในอัตรา 7% มาอย่างต่อเนื่อง ถามว่าเพื่ออะไรก็คือเพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อผู้บริโภคแล้วก็สนับสนุนการบริโภคภายในประเทศ ในเรื่องของโครงสร้างการเปลี่ยนแปลงของ3ภาษีหลักของไทยเนี่ย ในปีของ 2560 ถึง 2565 เนี่ยก็จะพบว่า มีการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงโครงสร้างมาอย่างต่อเนื่องเนาะโครงสร้างภาษีเนี่ย เพราะว่าเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจแล้วก็สังคมที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเนาะ โดยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมีการปรับปรุงอัตราภาษีแล้วก็ ค่าลดหย่อน เพื่ออะไร เพื่อเราเนี่ยจะได้บรรเทาภาระภาษีของประชาชนแล้วก็การสนับสนุนการออมและการลงทุน โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิด-19 ในช่วงนั้นน่ะที่มีมาตรการพิเศษเพื่อช่วยเหลือผู้เสียภาษีเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยทุกๆอาชีพ ก็จะได้รับผลกระทบ ดังนั้น คือ คิดว่า อาจารย์คิดว่าเนี่ยดีที่สุดแล้วที่ว่ามีมาตรการพิเศษตรงนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชน จะได้ช่วยกันลดหย่อน ต่อมาก็คือสำหรับภาษีเงินได้นิติบุคคลเนาะเราก็จะมุ่งเน้นการส่งเสริมการเติบโตของธุรกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อม SMEs โดยมีมาตรการลดหย่อนภาษีและก็สนับสนุนการลงทุนในวิจัยและพัฒนารวมถึงเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของ ธุรกิจไทย ขณะที่มูลค่าเพิ่มเนี่ยยังคง ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยยังคงอัตราภาษีอยู่ที่ 70% มาอย่างต่อเนื่อง เพราะเขาจะเพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ก็มีการพัฒนาระบบ e-tax ต่างๆเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพและก็ความโปร่งใสในการจัดเก็บภาษี การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็ แล้วก็จะช่วยกระตุ้นเนาะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ส่งเสริมการลงทุนเพราะว่า รัฐคิดว่าเขาเนี่ยก็จะช่วย ส่งเสริมการลงทุนได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่ารายได้จากภาษีของรัฐเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลดลงในบางปีเนาะเพราะว่าเนื่องจากการลดหย่อนภาษีเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัวอย่างเงี้ยก็จะมีการลดหย่อน เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อช่วยประชาชนด้วย ภายในประเทศรัฐ ก็ช่วยเหลือเต็มที่เนาะ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่เข้าใจวันนี้ที่อาจารย์สอน เดี๋ยวอาจารย์จะ ส่งไฟล์ โยนไฟล์ไว้ในเพจให้นักศึกษาเนี่ยได้ไปทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นเนาะ นักศึกษา อาจจะไม่เข้าใจแหละ หลายๆคนถูกแล้วเพราะว่าอาจารย์พูดเองอาจารย์ก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน วันนี้มาครบนะ เดี๋ยวอาจารย์จะเช็คชื่อย้อนหลัง มีใครออกกันไปบ้างหรือยัง หรือว่า หลับกันไปแล้ว ตอนนี้ โอเค งั้นวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ อาจารย์ขอบคุณทุกๆคนมากที่เข้ามาเรียน ขอบคุณนักศึกษาทุกคนที่เสียสละเวลามาเรียนรู้ทำความเข้าใจในเรื่องของ3ภาษีหลักนะ เพราะว่า3ภาษีหลักนี้เนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่าภาษีใกล้ตัวภาษี ต่อไปเราก็จะต้องเสียภาษีในส่วนนี้ทุกๆคนอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ต้องเรียนรู้เพราะว่าในรายวิชานี้เนี่ย อาจารย์ก็อยากจะให้นักศึกษาได้ทำความเข้าใจแล้วก็ได้มีประโยชน์มากในตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราจะมาเรียนให้ผ่านพ้นไปแต่ละวัน แต่ว่าเราต้องศึกษาเรื่องนี้เอาไว้ด้วย ดังนั้นวันนี้ ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ ขอบคุณนักศึกษาทุกๆคนมากค่ะ